สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับหาตัวละครนะครับนาจานะครับ อ่าตรงที่คุณเห็นเลยนะครับ คือตัวละครที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับ ก็คือตัวละครนาจานะครับ ถ้าใครอยากมาหาตามผมนะครับ เดี๋ยวผม จะทิ้งลิ้งแมพไว้ให้นะครับ ด้านล่างนะครับผมสำหรับใครที่ ต้องการไปหานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอให้ กดติดตามแล้วกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งติดตามคนละหนึ่งไลค์นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มหากันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม ตัวละครนาจาตรงนี้ มันเคยแจกนะครับของแบบนี้แหละ เนาะแต่ก่อนนะครับ มันจะแจกอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมเดินวนอ่ะ เออ แต่ตอนนี้นะครับกิจกรรมก็คือ มันหมดไปแล้วนะครับผม หมดไปตั้งนานแล้วหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ครับ แต่ว่ามันหมดไปแล้ว นะครับ อ่าถ้าใครเข้าแมปมาแล้วครับ ก็จะเกิดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม เนี่ยเกิดตรงนี้เลยนะครับ นะให้เรานะครับ มาตามหากล่องนะครับ ตามหากล่องเราต้องตามหาของก่อนนะครับ เราถึงจะไปหาอ่ารับตัวละครนาจาได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับคือกล่อง เราหากล่องตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้คือที่แรกนะครับ ที่แรกนะครับ ให้กดกด อี ค้างนะฮะ นะครับ เปิดกล่องนะครับผม หน้าเราได้อะไรวะ รองเท้าเหรอ เฮ้ยรองเท้าโดดสูงครับ นะผมก็ยังไม่เคยได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เราไปหาที่ต่อไปเลยนะครับผม เราต้องมีของสองอย่างก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ คือเราต้องตามหา อ่า นี่ครับ คือ เจ็ตนะครับ เครื่องบินหรือเปล่า เอ้ย ยานอวกาศ เออ ใช่ หรือ หรือได้ตัว อ่า ปีกตรงนี้ก็ได้นะครับ ปีกของบาลไลเยียนะครับผม สักอย่างนะครับ อัน อันไหนก็ได้นะครับ หนึ่งอย่างนะครับ ของเจ้าติดหลังนะครับ และอย่างต่อไปนะครับ คือตัวนี้ครับ มังกรจิงโจ้เขียวเนี่ยครับ เออ มังกรเขียวเนี่ย เออ ผมจะเรียกมังกรเขียวแล้วกันนะครับ เราต้องหาให้เจอนะครับผม เดี๋ยวผมไปหา หากล่องให้ดูนะครับ ก็เฮ้ย มันทำไมมันช้อนกันอย่างเงี้ย ตรงนี้ครับ มันก็จะมีหนึ่งกล่องนะครับ แต่ผมเก็บไปแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ก่อสร้างเนี่ย เออ ลองมาหาดูนะครับ กล่องมันก็ซ่อนอยู่หลายที่นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็มีหนึ่งกล่องนะครับ ตรงนี้เลย ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็ลองมาหากันดูนะครับผม แล้วก็บ้านต้นไม้นะครับ อีกที่หนึ่ง ก็คือหลบอยู่หลัง หลังบ้านต้นไม้ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเมาส์ผมเนี่ย เออ ก็ลองมาหากันดูนะครับผม เป็นกล่องนะครับ แล้วก็ ในน้ำครับ ตรงนี้ด้วย หนึ่งกล่อง แล้วก็ ตรงนี้ก็ด้วยหนึ่งกล่องนะครับ เปิดให้ได้นะครับสองอย่างก็พอนะครับ หาให้ได้หาให้ครบสองอย่างนะครับ หาให้ครบสองอย่างนะ อ่าในในหมวดติดของติดหลังนะครับ อย่างใดก็ได้อย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือ ปีกวาลาเยียหรือเจ็ตอันนี้ก็ได้ผมจะเรียกเจ็ตแล้วกัน นะครับขอให้ได้อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้เคยคือสำคัญมากก็คือ มังกรเด้งดึงนะครับมังกรเขียวเด้งดึงเอ่อ ให้ได้สองอย่างนี้ครับ ถ้าครบแล้วนะครับ มันบั๊กเหรอหรือว่าอะไร ถ้าครบแล้วครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับผม ทำตามผมเลยนะ ทำตามผมเลยนะ คือ ใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะทดลองเอาเอาเจ็ตก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้ ให้ให้ให้มันลอยได้อะเออ ก็พอ นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ มาจุดนี้เลยนะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็ทิ่มหัวลงพื้นนะครับ ทิ่มหัวลงพื้น เอาหัวลงพื้นนะครับ กด ดับเบิลยู นะครับ เดินหน้า หัวจุบดินนะฮะ แล้วก็ ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มามากดตัวนี้นะครับ คือมังกรเด้งดึง กดใส่มัน ครับ ให้มันติดบั๊กแบบนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะ ลอยออกมาขนาดนี้ครับ มัน อันนี้คือปกตินะครับ ไม่ต้องกดออกเกมนะครับ ให้เราบินมานะครับ บินมาตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เลย เนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้เรามากดคลิกรับเลยนะครับผม แค่นั้นนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ คือ คุณก็รอนะครับ ตัวละครนาจานะครับ เข้า เข้า เอ่อ เข้า เข้า ไอ ดี คุณนะครับ ก็รอนะครับ กดคลิกรับด้วยนะ ให้ ให้มันขึ้นแบบ อ่า success นะครับผม ตรง เหรียญตานะครับ ก็คือตรงนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ ก็มากดรับเอาได้นะครับ ก็คือผมรับไม่ได้นะครับ คืออะไรก็ไม่รู้ รับไม่ได้นะครับ วิธีกลับ กลับยังไง กลับยังไงก็มาตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เออ ขึ้นไปนะครับ ลอยขึ้นไป ลอยลอย อ่ะ นะครับ กลับมาแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็รอตัวละครเข้าเลยนะครับ แล้วก็ใช้แบบเดินเท่ๆเลยนะครับ เดินเท่โชว์คนนะครับ สุดยอด ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้ามีคลิปหน้านะครับ ว่าเออมีตัวละครอะไรใหม่ๆมานะครับ เดี๋ยวผมจะมา อัดคลิปให้ดูนะครับผมนะ ก็ขอละคนละหนึ่งติดตาม คนละหนึ่งไลค์ก็พอ ครับ อ่า เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ